สวัสดีค่ะ ขายดีเกินไปไหม Ventury มากกว่าคำว่าครอบครัวค่ะ สวัสดีกับแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ต้องบอกเลยว่า Ventury ของเรานะคะ มา สิบ คันขาย สิบ คันมาเท่าไหร่ขายหมดเกลี้ยงนะคะ Ventury คันนี้นะพี่ขวัญบอกเลยนะ มาเสริมทัพนะคะ เดี๋ยวคนบางคนอาจจะบอกว่าปี สิบสี่ หรือเปล่าพี่ขวัญไม่ใช่นะคะ Toyota Ventury คันนี้นะคะ เปลี่ยนป้ายเปลี่ยนป้ายเป็นป้ายสวยนะ เป็นป้ายสวยนะคะ เป็น หนึ่งสี่หนึ่งสี่ นะคะ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เป็นป้ายสวยเสอะเขาก็เลยเป็นนำหน้าด้วยฮอนฮุกยอยักษ์ แต่ที่จริงคันนี้พี่ขวัญบอกเลยนะคะ ปี สองพันสิบแปด ตัว G นะคะ เครื่อง สามพัน ดีเซลออโต้ ราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยกับปี สิบแปด นะคะ ย้ำค่ะ ปี สิบแปด นะ ไม่ใช่ปี สิบสี่ นะคะ ย้ำปี สิบแปด นะคะ ตัว G Ventury ตัวเอ่อตัว G คันนี้มาเสริมทัพ เพิ่งเข้ามานะ เพิ่งเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้ล้างนะน้องนุ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ built-in อะไรเลยนะคะ เรามาดูสดๆร้อนๆกันเลยดีกว่ากับรถตู้ปี สองพันสิบแปด Ventury คันนี้นะคะ ภาษีหมดปี หก พฤศจิกา ภาษีไม่ต้องต่อ ฟิล์ม ฟิล์มมีเสียไหมไม่มีเสีย คันนี้เอางี้ คันนี้เนื่องจากรถยังไม่ได้บิวเราดูไปพร้อมๆกัน กระจังหน้าโครเมียมเงาๆไม่มีสนิม เอาไปใช้งานต่อได้เลยปี สองพันสิบแปด นะ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ใครอยากได้รีบทักรีบติดต่อมาเลยนะคะ พี่ขวัญอยู่ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ โชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดในย่านกาญจนา โชว์รูมรถมือสองที่มีเจ้าเดียวในประเทศไทย ที่ใหญ่ที่สุดในย่านกาญจนาภิเษกนะคะ วันนี้บอกเลยว่าสุดคุ้มค่ะ สุดคุ้มนะคะ แต่วันนี้แคบนิดนึงนะน้องโนนะ แต่อันเนี้ยวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากแค่จะบอกลูกค้าว่า พี่ขวัญเอามาเสริมทัพให้อีกหนึ่งคัน เนื่องจากไม่พอขาย ไม่พอขายจริงๆค่ะลูกค้า เพราะฉะนั้นท่านใดที่รู้ว่าพี่ขวัญไม่พอขาย แล้วยังทยอยเอาเข้ามาให้เนี่ย รีบมาจับมาจองกันได้เลยรถคุณที่ได้คือไม่ชน ไม่คว่ำไม่น้ำท่วมแน่นอน ไม่จกตาไม่ย้อมแมวนะ มาดูคร่าวๆกันก่อน เบาะหนังนะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นเบาะหนังเกียร์ออโต้นะจ๊ะ เป็นเบาะหนังเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้านะ ใช้งานต่อได้เลย ใช้งานต่อได้เลยนะคะ คันนี้ถือว่าสวยงามแบบเดิมๆนะคะ แต่เนื่องจากพี่ขวัญยังไม่ได้ล้างรถล้างอะไรเลยนะ แต่เพดานดูสวยมากด้านบนนะคะ ไม่มีรอยเอ่อน้ำหยดกาแฟน้ำชาน้ำอะไรไปกระเด็นโดนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากสายตาพี่ขวัญก็ถือว่าโอเคนะนะคะ แล้วเบาะก็เป็นเบาะแท้นะคะนะคะเบาะแท้นะคะ ยิงช็อตเวนจูรี่เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้ รถตรงเบาะตรงปีตรงรุ่นนะคะ รถคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัว G แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ เอาไปทำแคมปิ้ง เอาไปทำ camper เอาไปนอน เอาไปเที่ยวได้เลยนะคะ บางคนถอดเบาะออกหมดเลย ขนรถขนลาเองเลยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าคันนี้นะคะ จด สิบเอ็ด ที่นั่งภาษี หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ ไม่แพงค่ะ ภาษี หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ ไม่แพงค่ะนะคะ แล้วก็มีเบาะครบ สิบเอ็ด ที่นั่งจดถูกต้องตามกฎหมายเลยนะ ตัว G จะเป็นประตูดูดนะคะ แต่ไม่ใช่ไฟฟ้านะ พี่ขวัญปิดแรงนะคะ อ่านะคะ ได้ประตูดูดสองข้างแต่ไม่ใช่ไฟฟ้า ตัวท็อปถึงจะเป็นประตูไฟฟ้านะคะ ล้อจากศูนย์ค่ะ ลูกค้านะ ล้อแม็กจากศูนย์นะจ๊ะ มาต่อนะคะ คันนี้นะคะ ด้านหลังนะ เนื่องจากพื้นที่เราแคบนะคะ อุปกรณ์ที่มากับรถได้ครบหมด ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองหลังนะคะ ที่ปัดน้ำฝนนะคะ ไฟดวงที่สามนะคะ บอกเลยว่าเออเปิดได้แง้มๆได้ไหมนี่อุ่นเดี๋ยวโดนตัวนี้นะ
อ่าแค่งั้นงั้นนะผมมุดเข้าไปให้
อ่า พี่ขวัญอาจจะแง้มๆนะ เพราะว่าพื้นที่เราแคบมากนะ เบาะตัวนี้ตัวหลังนะคะ สามารถพับเก็บเหมือนพวก Fortuner พวกเอ่อ เอส ยู วี ทั่วไปได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถพับเก็บได้เลยนะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ใช้คุณเก็บ คุณใช้คุณเอาลงทั่วไปค่ะ คุ้มค่า สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ไม่ต้องแย่งกันนั่งนะคะ ใครที่มี สี่ ประตู อยากเปลี่ยนอยาก turn มาเปลี่ยนพี่ขวัญได้เลย รับซื้อรับ turn นะคะ ให้ราคาพิเศษให้ราคาเยอะ คุณเอารถใหญ่แบบนี้ไปครอบครอง ภาษีถูกกว่า สี่ ประตูแน่นอน ภาษีถูกกว่ารถทั่วไปแน่นอนค่ะ เนื่องจากเป็นป้ายฟ้านะคะ บุคคลนะคะ ป้ายฟ้าบุคคลตัว G นะคะ ลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะ เครื่อง สามพัน นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ได้ประตูดูดสองข้างเลยนะ รถครอบครัวที่มากกว่าคำว่าครอบครัวนะคะ คันนี้พี่ขวัญวันนี้ไม่มีอะไรมากนะ พี่ขวัญแค่จะมาเสริมว่า มีรถเข้ามาให้คุณเพิ่มอีกหนึ่งคัน ให้คุณมองไม่ใช่รถแต่คันเก่าๆนะคะ เพราะมันขายทุกวัน ถ้าคุณเห็นคันนี้แล้วคุณบอกพี่ขวัญทะเบียนหนึ่งสี่หนึ่งสี่พี่ขวัญรู้เลยนะคะ มาได้ขนาดรถตู้เตี้ยเนี่ยติดจองนะเนี่ย บอกเลยติดจอง สามหนึ่งติดจอง คันนี้ติดจอง ศูนย์สี่ติดจองเนี่ยค่ะ ติดจองหมดเลยค่ะ เวนจูรี่ด้านหน้าก็ติดจอง ด้านหลังนู้นก็ติดจอง โอ้โห เขาเรียกว่าแบบไม่พอขาย ใครที่เมื่อวานใครเข้ามาบ้าง ลูกค้าล้นเต็นท์เลย นึกว่าทัวร์ลงนะคะ วันนี้เป็นลูกค้าโอนจองไม่เห็นรถนะคะ เอาแวนซ่าก็รอปล่อย โอ้โห เอาละสิ้นเดือนนี้มันกันแน่ๆทำรถไม่ทันกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าน้องนุ น้องนุชต้องเข้าคนเดียวอ่ะ เดี๋ยวพี่ขวัญคุยไว้ตรงนี้แล้วกันซูมด้านหน้าซูม เออไม่ไม่ซูมตรงนี้เข้าตรงนั้นเหรอโอเค พี่ขวัญขึ้นได้ไหม เบียดนิดนึงนะคะลูกค้านะเนี่ยค่ะเป็นเกียร์ออโต้นะคะเลขไมล์แสนเจ็ดนะลูกค้าค่ะนะคะแอร์แบ็กคู่นะคะเบาะไม่มีขาดแน่นตึงแน่นตึงเลยนะคะเพราะฉะนั้นคันนี้ใครอยากผ่อนอยู่ที่หมื่นหมื่นหกอะ หมื่นหกคุณได้คันนี้เลยนะคะหมื่นหกคุณได้รถตู้เวนจูรี่นะตอนนี้ป้ายแดงอยู่ที่สองล้านกว่าวันนี้อยู่ที่กฤษฎากู๊ดคาร์ ราคาตลาดขยับแรงมากเซลล์ไม่อยากขยับเลยพี่ขวัญไม่อยากขึ้นราคาเลยแต่พี่ขวัญก็ไปซื้อมาราคาแพงโดด โดดขึ้นแบบใจหายอะค่ะนะคะใครที่เห็นพี่ขวัญไลฟ์สดกลางปีที่แล้วหกแสนกว่าบางคนมาตามหาหกแสนกว่ามันไม่มีแล้วนะคะวันนี้มาเข้ามาสองสามเจ้าอะ มันไม่มีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่ขวัญพูดในไลฟ์สดเป็นเรื่องจริงแล้วถ้าคุณมาทันคันนี้แปดสามเก้าเนี่ยคุณก็ยังได้ถูกนะเพราะอีกหน่อยตัว G ก็จะขยับเป็นเก้าแสนแล้วนะคะเพราะมันขยับขึ้นทุกวันน่ะถ้าคุณรีบมาจับมาจองก่อนก็รีบมานะคะลูกค้านะมาเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน อ่ะนะคะวันนี้พี่ขวัญแค่จะมาบอกว่า ตอนนี้ ถ้าคุณจะจองตัว V คือทะเบียนหนึ่งเก้าแปดสี่ ถ้าคุณจะจองตัว V คือหนึ่งเก้าแปดสี่ถ้าตัว G หนึ่งสี่หนึ่งสี่นะคะส่วนตู้ทึบออเดอร์มาได้เลยทำโม่งน้อยจัดเต็มได้เลยนะคะอ่ะวันนี้ไม่มีอะไรเนาะน้องโน้ตเนาะเราแค่เป็นน้ำจิ้มว่าพี่ขวัญเอารถมาเสริมทัพให้อีกหนึ่งคันเป็นตัว G ปี สองพันสิบแปด เครื่อง สามพัน รับจัดทุกอาชีพนะรับจัดทุกอาชีพสิ่งที่พี่ขวัญบอกคือเน้นบัตรประชาชนตัวจริงชัดๆหนึ่งใบเน้นบัตรประชาชนให้พี่ขวัญอย่างอื่นเอาไว้ที่หลังนะคะพี่ขวัญสำคัญที่สุดคือบัตรประชาชนแต่พี่ขวัญก็แปลกใจหนึ่งอย่าง พอพี่ขวัญเน้นบัตรประชาชนชัดๆหนึ่งใบลูกค้าเข้ามาเต็นท์กลับบอกว่าไม่ได้พกบัตรประชาชน อืมบางทีก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะวันนี้อยู่กับพี่ขวัญคุณได้รถแน่นอนถ้าคุณอยากได้นะคะวันนี้อยู่ที่กับพี่ขวัญคุณถือบัตรประชาชนใบเดียวพร้อมจอง หนึ่งพันห้าร้อย คุณจองได้ทั้งหมดหกร้อยเจ็ดสิบคันนะคะหกร้อยเจ็ดสิบคันนะคะวันนี้อยู่ที่กฤษฎากู๊ดคาร์อยากได้คันไหนอยากได้แบบไหนโทรปรึกษาพี่ขวัญนะคะศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด พี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้สวัสดีค่ะ